สวัสดีชาวโลกมาพิกเลต เงียบไปแล้ว พิกเลตมา อุ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Bluebell บู
คลิปนี้นะคะทุกคนเบลก็จะพาพิกเลตนะคะมาเจอแก๊งอนุบาลเนาะเพราะว่าจริงๆเขาก็เป็นแก๊งอนุบาลเหมือนกันแต่ว่าเขาอยู่ข้างล่างไง
แกทำไมแก๊งอนุบาลตัวใหญ่มาก
ก็เลย
ไม่อนุบาลแล้ว
ก็มันเรียกจนชินแล้วอะ
อุ้ย
เอา
อุ้ยใครโดดขึ้นมา
ถึงไอ้หมูตัวนั้นใช่ไหมลงก่อนลงก่อน วันนี้นะคะเบลก็จะพาเขามาเจอกันเนาะซึ่งทุกคนก็คงไม่น่าจะได้เห็นมานานแล้วแหละเพราะว่าเบลไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแล้วอะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงกันมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่มันจะบอกให้นะคะว่าพิกเลตอะชอบพวกเขามากๆเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันจะชอบอยู่ไหมนะแต่ตอนเด็กๆอะจำได้เลยว่าสกั้งทำอะไรนะคะยอมให้น้องทำทุกอย่างเลยอะ
ตอนนี้แบบว่าเป็นไงมั่งก็ไม่รู้
มาลอง
ก็ยอมเขาเนาะ โอ้ย
เฮ้ยไม่แกล้งพี่เขา
เฮ้ยเขียดตูด เฮ้ย นี่สิบาปะ
แกจับแล้วจับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นผี
พิกเลตพิกเลต
ไม่เอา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 เล่นกันแรงนะฮะ
ไม่เอาเล่นกับ ก้าง
ไอ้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  ไอ้ก้าพี่เอกเอาพี่เลตไปเอาพี่เลตไปอยู่ใกล้ๆเอาพี่เลตไปอยู่ใกล้ๆกันดีกว่า เป็นอะไร
เป็นไร
มันเป็นอะไร
แก จังถ้ากัดพี่พริกแล้วลูก
พี่เลตเป็นอะไรแก ทำไมเป็นแบบนี้ยอมเขาเหรอ ทำไมถึงยอมมันนุ เอ้า เอ้า จะบอกว่าชอบว่างั้น
ใช่
เธอชอบกับน้องๆ
หนูซาดิสขนาดนั้นเลยเหรอพิกเลต
โอ้โห ดู กัดแล้วฟินอะไรเงี้ย
นั่นน้องมาแล้วนะ
ตาเอา น้องมาแล้ว
ขาหมูเยอรมันน่ะลูก ไปกัดพี่พริก
แท้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแค่พลิกตาเหลือกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกตัวแล้ว มาอีกแล้ว
จะพลิกยังไง ให้เบลช่วยไหมหรือไง
หรือว่าปล่อยไปอะไรอะไรอะไรลูกหอม
แกงพี่เล่นกับพี่เขาเบาๆสิลูก ไม่กัดตาพี่พิกไม่เอาพิกเลตหนูสู้ดิ นี่หนูยังยอมน้องจนปัจจุบันนี้เลยเหรอลูก ชอบเหรอ
เออ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เมื่อกี้
มันก็เป็น แต่ถ้าเจอเด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เนี่ยดูดิ ลอง
คือตอนนี้เขาไม่เด็กแล้วไงเขาแบบเขาตัวเท่าพิกเลตแล้วอ่ะคือกลายเป็นว่าพิกเลตไม่โตอ่ะ
ดูดิ เนาะถ้าเปรียบเทียบกับคลิปคนอื่นอะเนาะผมว่าเนี่ย
ใช่
ดูดิ ดูดินี่ลูกหอมอ่ะ
พิกเลตหนู6-7 เดือนแล้วนะหนูต้องโตกว่านี้หรือเปล่า อ่ะฝากเติมน้ำหน่อย โอ้โหนาร่าชอบมาก พริก พิกเลต พิกเลตหนูไม่ต้องยอมน้องขนาดนั้นก็ได้นะ กะเลต ไม่เอาไม่เอาเล่นกับพี่พิกดีๆเล่นกับพี่พิกดีๆ no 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 พิกเลต
อะไร อ๋อ ไอเดอร์ไป ตัวไหนดื้อฮะสำนึกผิดหรือยัง ถ้าสำนึกผิด อะไร ลูกเขาชอบกัน เห็นไหม เห็นตาน้องไหมอ่ะ โอ้ โอ้น่ารักน่าเอ็นดู
หิวน้ำไหม บ่อน้ำมีบ่อเดียวแบ่งกันกินนะลูกแชร์ลิงนะเข้าใจ เข้าใจไหม เล่นเหนื่อยแชร์กันกระปุกแบ่งน้องนะกินด้วยกัน
โดนตีนเมื่อกี้โดนเกาตูดแล้วชอบ กระปุกจะดูดนมเหรอลูกจะดูดนมพี่เหรอลูก เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรอ่ะปุกทำอะไรลูก
ไม่ได้ฉี่นะ
เขาชอบเหรอ
นี่ซิมบ้าห่วงมากแอะปุกน้ำหกหมดแล้วเนี่ยพี่บอกให้แบ่งกัน
โอ้ ไม่เอาไม่เอา
พี่บอกแล้วไงปลูกให้แบ่งกัน ดูนิสัยนะคะ ดูนิสัย
อะไร
ไหนใครว่ากระปุกน่ารัก ดูนะคะทุกคนนี่
ห่วงมาก เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกันไม่ต้องมาตรงนี้เลย เฮ้ย
เอ้ยแกระวัง
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันฮะทำอะไรกันฮะ ทำอะไรกัน
จะบอกว่าซิมบ้าห่วงด้วยนะ
อืม
กัดเหรอ
กัดทำไม
กัดพี่พิกเหรอ
เออ
อุ้ย ดีใจไหมเนี่ยพี่พีเจอพี่พิกอ่ะ ดีใจเล่นกับพี่เขาเบาๆนะลูก
เฮ้ย
อ้าย นู่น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 ไอตัวนั้น ปลูกไม่ห่วงน้ำน้องนะน้องกินด้วย
นี่ไปยื่นหัวใส่เขานู่น
ไหน
นู่น โอ้ย
พิกเลตเอ้ย
ทำไมอยู่กับน้องๆเป็นหมูที่เชื่องไปเลย
ไม่เคยเห็นพิกเลตเป็นแบบนี้ถ้าแม่เห็นแม่ต้องตกใจอ่ะใช่ โอเคแล้วก็พลิกกลับด้าน อันนี้เป็นแผ่นรองฉี่ขนาดใหญ่ของพีโน่นะคะ อ่ะโอเค อ่ะแล้วก็เอาน้ำวางมาเชิญเอา ไหวไหมปุก ง่ายนะ
อืม หัวหายแล้ว
หายแล้วนะ รออีกนิดนึงเดี๋ยวก็ดีขึ้น
เป็นหลุมอุกกาบาต
ใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกคงคิดว่าพิกเลตเป็นหมูที่เชื่อง
ย้อนกลับไปดู
โอเคนะคะทุกคนก็พอหอมปากหอมคอเนาะเพื่อนเขาไม่ได้เจอกันมานานนะคะกะเลตก็คงช็อกอยู่เหมือนกันนะไม่เคยเห็น เคยเห็นตอนแรกก็คือน้องเด็กๆนี่ก็โตเลยอะเนาะ
ใช่คือแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนาะเพราะอยู่คนละเวลากันพอสมควร
สัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะไปละค่ะบ๊ายบาย